ดาวดำโดยจอมมารน้อย เห็นโฉมหน้าครม.อนุทินแล้วเหมือนเดจาวูการเมืองไทยเมื่อ 25 ปีก่อน ที่รัฐธรรมนูญ 2540 เคยถูกยกย่องว่าเป็นประชาธิปไตยที่ดีที่สุด แต่สุดท้ายกลับกลายเป็นเงื่อนไขให้ฝ่ายอำนาจเก่าและอนุรักษ์ กดดันจนนำไปสู่การรัฐประหาร เส้นทางการเมืองไทยที่วนซ้ำตั้งแต่ยุคทักษิณที่ถูกโจมตีเรื่องสภาผัวเมียจนถึงยิ่งลักษณ์ที่พลาดกฎหมายนิรโทษกรรมกลายเป็นข้ออ้างให้ทหารยึดอำนาจก่อนถึงยุคคสช.ที่อำนาจตกอยู่ในเครือข่ายญาติพี่น้องไม่ต่างกัน วันนี้ครม.อนุทินก็ยังจัดโผแบบมรดกตกทอดพ่อส่งต่อเก้าอี้ให้ลูกพี่น้องต้องได้ร่วมโต๊ะอำนาจเช่นตระกูลพร้อมพัฒน์เครือข่ายบุรีรัมย์ และบ้านพรหมเผ่า เรื่องพวกนี้สะท้อนว่าการเมืองไทยยังติดอยู่วังวนเดิมๆสุดท้ายแล้ววงจรประชาธิปไตยครึ่งใบรัฐประหารก็ยังจะหมุนซ้ำวนเวียนไม่สิ้นสุด จอมมารน้อยมองว่าท้ายที่สุดแล้วประชาชนก็จะกลายเป็นเพียงผู้อาศัย และทำได้อย่างเดียวคือทำใจ สนับสนุนเนื้อหาคุณภาพโดย World Gas ธนาคารออมสิน เมืองไทยประกันชีวิต ทุกท่านสามารถติดตามเนื้อหาฉบับเต็มในคอลัมน์ดาวดำโดยจอมมารน้อยได้ที่ ThaiTabloid ค่ะ